สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนอุปกรณ์ที่ให้เสียงคลิกในหุ่น CPR Man กันครับ ด้านหลังของหุ่นจะมีลูกยางที่ไว้ปิดช่องคั่นน็อตอยู่ เก้า ตัว โดยส่วนนี้เราสามารถใช้นิ้วเราแกะออกมาได้เลยนะครับ หลังจากทำการแกะลูกยาง ให้เราใช้ไขควงปากแฉก หรือจะมีสว่านไฟฟ้าตัวเล็กๆ จะสะดวกมากเลยครับ และการถอดน็อตทั้ง เก้า ตัวออกมา หลังจากนั้นให้ถอดกริปล็อกสีส้มบริเวณต้นคอของหุ่นออกมา จะมี สอง ตัวนะครับ ข้างละ หนึ่ง ตัว หลังจากนั้น ให้ถอดปอดจำลองจากส่วนหัวออก โดยดึงจุกพลาสติกที่อยู่ด้านหัวจากใต้คาง เพื่อสะดวกในการถอดแผ่นหลังของหุ่น โดยขั้นตอนนี้หากจะไม่ทำก็ไม่เป็นไรครับ ผมแถมไว้ให้ก่อน เผื่อบางท่านรู้สึกว่าส่วนหัวแกะกะต้นถอนแผ่นหลังออกมา หลังจากเราถอดแผ่นหลังของหุ่นออกมาแล้ว เราจะเป็นอุปกรณ์ที่ให้เสียงคลิก ให้เราใช้ไขควงปากแฉก หรือสว่านไฟฟ้าถอดอุปกรณ์ชิ้นนี้ออกมา และเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแทนได้เลยครับ หลังจากนั้นให้เราประกอบหุ่นเข้าเหมือนเดิม โดยเริ่มจากนำแผ่นหลังประกับเข้ากับส่วนหน้าอกก่อน และให้ใส่ปอดจำลองเข้ากับหัว และนำหัวต่อเข้ากับหุ่น ใส่กลิปล็อกบริเวณต้นคอ ไขน็อตถึง เก้า ตัว และสุดท้ายติดลูกยางเข้าไปเพื่อปิดรูน็อตครับ ขั้นตอนทั้งหมดมีเพียงเท่านี้ เราก็สามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ให้เสียงคลิกของหุ่นได้แล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ และสำหรับคลิปถัดไปจะเป็นการสอนอุปกรณ์ตัวไหน มาติดตามกันไว้นะครับ หรือหากต้องการให้ผมสอนอุปกรณ์ตัวไหน คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ วันนี้ขอขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ